เรื่องคำสัญญา แก้วเป็นหญิงสาวหน้าตาดี สมัยที่เธอเป็นวัยรุ่น ก็มีหนุ่มๆมาจีบหลายคน แต่คนที่แก้วเลือกคบด้วย ก็คือเพื่อนร่วมห้องที่ชื่อฉัตร ตอนนั้นแก้วยังเรียนอยู่ม.ปลาย ความสัมพันธ์ของแก้วและฉัตรก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมาก เพราะทั้งคู่ดูแลเอาใจใส่กัน ไม่ค่อยทะเลาะกัน จนเรียนจบม.ปลาย แก้วก็สอบติดที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพส่วนฉัตรก็ได้ที่เรียนแถวปทุมธานี และด้วยระยะทางที่ไม่ไกลกันมากนัก พวกเขาจึงตัดสินใจเช่าห้องอยู่ด้วยกัน แต่พอผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายรู้เรื่องว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ทางบ้านของแก้วจึงให้ฝ่ายชายมั่นหมายเอาไว้ก่อน และตกลงใจซื้อคอนโดให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน จนเรียนจบ ต่างคนจึงต่างทำงานเก็บเงิน และตั้งใจว่าจะแต่งงานกันหลังจากรับปริญญา ในช่วงที่อยู่ด้วยกัน ฉัตรจะแสดงออกว่ารักแก้วมากๆก่อนออกจากบ้านก็จะหอมแก้มกัน เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จูงมือกันจนเป็นเรื่องปกติ และฉัตรก็มักพูดกับแก้วอยู่บ่อยๆว่า เขาจะดูแลแก้วไปจนแก่เฒ่า แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เมื่อฉัตรไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วเกิดอุบัติเหตุรถตกเขา ทำให้คนในรถตายกันหมด พอแก้วรู้ข่าวก็เสียใจ และใช้เวลาทำใจนานมาก หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปหลายปีแก้วถึงได้มีแฟนใหม่ และได้แต่งงานกับทศ แต่เพราะความเจ้าชู้ของทศ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่สั่นคลอน จนถึงขั้นต้องเลิกรากันไป หลังจากนั้นแก้วก็อยู่เป็นโสดตัวคนเดียว โดยเธอได้ย้ายกลับไปอยู่คอนโดเดิม ในช่วงที่ย้ายไปอยู่ที่นั่น ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น มีอยู่วันหนึ่ง แก้วกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ เลยเผลอหลับไปที่โซฟา ขณะที่นอนอยู่ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาลูบหัวมันเหมือนจริงมากจนเธอสะดุ้งตื่น และตอนนั้นก็เพิ่งจะสองทุ่มกว่า แก้วจึงออกไปหาข้าวกินข้างล่าง พอกินเสร็จ เธอก็กลับขึ้นมาที่ห้อง ตอนที่ยืนอยู่หน้าห้อง แก้วก็รู้สึกได้ว่า มีบางอย่างผิดปกติ เพราะเธอได้ยินเสียงทีวีดังมาจากในห้อง พอเปิดประตูเข้าไป ก็เป็นอย่างที่คิดไว้ ทีวีเปิดอยู่ ทั้งๆที่แก้วมั่นใจว่า ตั้งแต่กลับมา เธอยังไม่ได้เปิดทีวีเลย แล้วอยู่ๆทีวีเปิดเองได้ยังไง แต่ที่ทำให้แก้วแปลกใจยิ่งกว่า ก็คือรายการที่เปิดอยู่เป็นสารคดีซึ่งปกติแล้วเธอไม่ดูแต่นั่นเป็นรายการโปรดของฉัตรแฟนเก่าของเธอที่ตายไปแล้วตอนนั้นแก้วยังไม่ได้คิดอะไรมากเลยเปลี่ยนเป็นช่องอื่นแทนจากนั้นเธอก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเดินกลับออกมารายการทีวีก็เปลี่ยนกลับมาช่องสารคดีเหมือนเดิมแก้วจึงคิดว่าทีวีอาจจะรวนจนถึงเวลานอนเธอก็นอนเล่นมือถือบนเตียงเหมือนทุกวันแล้วก็หลับไปขณะที่หลับอยู่แก้วก็ฝันถึงฉัตรในฝันนั้นเป็นภาพเดิมๆที่เคยอยู่กับฉัตรแก้วกลับมาจากที่ทำงานแล้วฉัตรก็มาเปิดประตูให้ฉัตรหอมแก้มจูงมือกันไปนั่งโซฟา จากนั้นก็มานั่งมองหน้ากันโดยไม่ได้พูดอะไรเลยใบหน้าของฉัตรยังดูสดใสยิ้มแย้มอารมณ์ดีแต่แล้วจู่ๆฉัตรที่นั่งอยู่ตรงหน้าก็เลือนหายไปเพราะมีเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นแก้วสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ซึ่งตอนนั้นก็ห้าทุ่มกว่าแล้วพอรับสายก็เป็นแม่ที่โทรมาถามว่าอาทิตย์นี้เธอจะกลับบ้านหรือเปล่าเพราะแม่จะฝากแก้วซื้อของพอคุยกับแม่เสร็จแก้วก็เอนตัวลงนอนต่อ ในขณะที่กึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่เธอก็รู้สึกว่ามีใครมานอนอยู่ข้างๆสักพักก็มีเหมือนขามาพาดที่หน้าแข้งแล้วมีมือมาสวมกอดความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนตอนที่เธออยู่กับฉัตรไม่มีผิดแก้วหลับไปจนถึงเช้าพอตื่นมาเธอก็เห็นว่าหมอนใบข้างๆมีรอยยุบลงไปเหมือนมีคนมาหนุนพออาบน้ำเสร็จเธอก็ออกไปทำงานตามปกติแต่วันนั้นแก้วไม่ค่อยมีสมาธิจากการทำงานเพราะยังคงนึกถึงความฝันแก้วคิดว่าถ้าเป็นฉัตรมาหาเธอจริงๆก็ไม่น่ากลัวเพราะในภาพฝันนั้นไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยวันนั้นเป็นวันศุกร์พอเลิกงานแก้วก็รีบออกจากที่ทำงานเพื่อไปซื้อของให้แม่ตามที่แม่สั่งกว่าจะกลับมาถึงคอนโดก็สามทุ่มแล้วพอเธอขึ้นลิฟต์ไปถึงห้องตัวเองก็เป็นแบบเดิมอีกแล้วทีวีในห้องเปิดอยู่และเป็นช่องสารคดีเหมือนเดิมแก้วมั่นใจว่าน่าจะเป็นฝีมือของฉัตรแน่ๆเธอจึงพูดขึ้นมาลอยๆว่าฉัตรเธอยังอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมพูดจบก็มีลมพัดวูบมาจากด้านหลังจนผมของแก้วปลิวแก้วจึงคิดในใจว่าใช่ฉัตรแน่ๆเพราะประตูด้านหลังก็ยังปิดอยู่พัดลมก็ไม่ได้เปิดถึงแก้วจะไม่กลัวผีแต่เธอก็รู้สึกใจเต้นเหมือนกันเพราะตั้งแต่ฉัตรตายไปก็ไม่เคยมาเข้าฝันหรือมาทำให้เธอรู้สึกแบบนี้แก้วจึงอยากจะลองให้มั่นใจอีกสักทีเธอจึงเดินไปเปลี่ยนช่องทีวีแล้วเดินไปอาบน้ำพอกลับออกมาก็เป็นเหมือนเมื่อวานคือทีวีเปลี่ยนกลับไปเป็นช่องสารคดีอีกแล้วจนประมาณห้าทุ่มแก้วก็เข้านอนและคืนนั้นเธอก็ฝันถึงฉัตรอีกพอลืมตาดูก็ต้องตกใจเพราะเห็นร่างของผู้ชายมาทับอยู่ในห้องนอนนั้นค่อนข้างมืดแต่ก็พอที่จะมองเห็นอยู่บ้างแก้วจึงดีดตัวขึ้นนั่งเพื่อที่จะหันไปมองว่าเป็นใคร เธอจึงเห็นว่านั่นเป็นฉัตรจริงๆแต่มองเห็นแค่เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นร่างของฉัตรที่นอนอยู่ก็หายวับไปแก้วจึงรีบลุกไปเปิดไฟและอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะขับรถไปบ้านที่ต่างจังหวัดพอกลับไปถึงบ้านเธอก็เล่าให้แม่ฟัง แม่จึงพาแก้วไปทำบุญที่วัดกรวดน้ำไปให้ฉัตรแก้วจึงทำตามที่แม่บอกและอธิษฐานขอให้ฉัตรไม่ต้องห่วงอะไรเธออีกคำสัญญาที่เคยบอกไว้ว่าจะดูแลกันไปจนแก่เฒ่านั้นไม่ต้องคิดมากถือว่าสัญญาจบสิ้นแล้วและแก้วก็ดูแลตัวเองได้และหลังจากกลับมาจากบ้านแม่คราวนั้นทีวีในห้องก็ไม่เปิดเองอีกเลย แต่เธอก็รู้ว่า ฉัตรมีความสุขดีในภพภูมิที่เขาอยู่